ถ้าอย่างนั้นนะคะ เมื่อพวกคุณเนี่ยยอมรับแล้วว่าคุณมีความทุกข์นะคะทางใจ เราจะมาสู่ขั้นตอนต่อไป ก็คืออริยสัจเนี่ยข้อต่อไป นะคะว่า ในคืนที่พระเจ้าท่านตรัสรู้นะคะ คืนนั้นท่านได้พบสภาวะหนึ่งที่มันตรงกันข้ามกับสภาวะนี้ คุณต้องรู้ต่อไปด้วยว่าเจ้าชายสิทธัตถะนะคะ ก่อนที่จะ มาเจอเหตุการณ์ในคืนที่ท่านตรัสรู้นะคะ วันเพ็ญแห่งเดือนวิสาขะ ท่านอยู่กับสภาวะนี้เนี่ยไม่น้อยเลย ไม่น้อยเลย โดยเฉพาะคืนที่ท่านต้องออกจากวัง ทิ้งลูกทิ้งเมียนะคะ วันที่ท่าน วันที่เนี่ยพระนางพิมพานะคะ คลอดราหุล คลอดราหุล โดยเฉพาะท่านเป็นผู้ชายที่ดีที่รับผิดชอบต่อลูกเมียนะคะ แล้วก็ แต่พอเนี่ยลูกเกิดมาเนี่ยท่านรู้ว่าถ้าท่านไม่ตัดสินใจนะคะ ออกจากวังในคืนนั้นเนี่ย ท่านจะติดกับดัก ยิ่งถ้าไปอุ้มลูกขึ้นมานะคะ ไปเนี่ยนะจับตัวลูกเมียเนี่ยนะท่านเสร็จเลยนะคะ ฉะนั้นคืนนั้นเนี่ยนะท่านต้องทุกข์อย่างมหาศาลเลย ทุกข์อย่างมหาเลยสำหรับผู้ชายที่เป็นคนดีอะนะคะ แล้วก็รู้ว่าเมียจะต้องเจออะไร ผู้หญิงแขกโอ้โหผัวทิ้งเหรอตาย รู้ท่านรู้ แต่ท่านจำเป็นต้องทำนะคะ ท่านจำเป็นต้องทำ ฉะนั้นท่านเนี่ยผ่านความทุกข์เนี่ยนะมาเยอะมาก มาเยอะมาก แต่ด้วยบารมีที่ท่านสร้างมาถึง ยี่สิบ อสงไขยกับแสนมหากัปตรงนั้นแหละ จึงนำพาให้ เกิดนะคะ เหตุการณ์ในคืนนั้น วันเพ็ญแห่งเดือนวิสาขะ เมื่อ สองพันหกร้อย ปีเนี่ยมาแล้วนะคะ คืนนั้นเนี่ยเมื่อบารมีเต็มเปี่ยม จากสภาวะที่เคยทุกข์มากอย่างนี้ ท่านมาเจอสภาวะที่ตรงกันข้ามอย่างสิ้นเชิงเลย คือเป็นสภาวะที่เงียบสงบนิ่ง นะคะ โอ้โห สุดแสนจะพรรณนานะคะ พอท่านเจอสภาวะนี้แล้ว ท่านรู้ ท่านฟันธงเลย นี่แหละ นี่แหละคือสภาวะที่มนุษย์ทุกคนต้องการ นี่แหละคือเป้าหมายชีวิตของมนุษย์ทุกคน นะคะ ฉะนั้นสภาวะนี้นะคะ เป็นอีกสภาวะหนึ่ง เป็นอีกประสบการณ์หนึ่ง ที่ความทุกข์ทั้งหลายเนี่ยมันดับหายไปหมดเลย และเป็นข้อเท็จจริงของชีวิตด้วย ที่มนุษย์ทุกคนสามารถเข้าถึงสภาวะนี้ได้นะคะ นี่คืออริยสัจข้อที่เท่าไหร่คะ ข้อที่สามท่านเรียกว่าอะไรคะ
นิโรธ
นิโรธ นิโรธสัจจะนะคะ มันเป็นข้อเท็จจริงเนี่ยของชีวิตนะคะ พอพระเจ้าเนี่ยเจอสภาวะนี้ท่านก็สามารถสรุปออกมาได้อีกนะคะ คุณลองอ่านประโยคนี้นะคะ แล้วอยากให้ทุกท่านนะคะ ดูสภาวะข้างใน ขอให้ละเอียดอ่อน เซนซิทีฟ ต่อสภาวะข้างใน พอคุณเนี่ยเปล่งเสียงตรงนี้เนี่ยออกมานะคะ มันเป็นคลื่นพลังงานเนี่ยนะคะ ที่มันเข้ามาถึงใจ แล้วดูซิว่ามันสวยงามแค่ไหน อ่ะ ขอให้ทุกคนนะคะ อ่านเสียงดังๆเลยค่ะ อ่านเลยค่ะ
สุขใดยิ่งกว่าความสงบไม่มี
นิพพานเป็นสุขอย่างยิ่ง
นิพพานเป็นสุขอย่างยิ่ง นิพพานเท่ากับความสงบ
เท่ากับ
เท่ากับวิมุตติสุข
นี่คือประสบการณ์ที่พระพุทธเจ้าเข้าถึงในคืนวันเพ็ญแห่งเดือนวิสาขะ ที่เราเรียกว่าท่านตรัสรู้ รู้เองขึ้นมานะคะ รู้เองนี่ไม่ใช่รู้ด้วยความคิด ความคิดตามมาทีหลัง แต่เป็นเรื่องของสภาวะธรรมที่มันเกิดจริงๆข้างใน เหมือนกับสภาวะจริงๆที่คุณเกิดอย่างเงี้ย ตรงนี้ตรงนี้มันไม่มีคำพูดคุณ มันเป็นสภาวะเดือดนะ เครียดวิตกกังวลคิดมากฟุ้งซ่านโกรธเกลียดอิจฉา มันบุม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 อยู่ในนี้ มันเป็นประสบการณ์ ในขณะที่อริยสัจข้อที่สามน่ะ นิโรธ ก็เป็นประสบการณ์เช่นกัน ไม่มีคำพูด ไม่มีคำศัพท์ ไม่มีอะไรทั้งสิ้น มันมีแต่ โอ้ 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 มันมีอย่างนี้ มันว่างนะคะ แต่ด้วยเหตุผลที่ต้องสอนต้องถ่ายทอดนะคะ ฉะนั้นต่อมาเนี่ยท่านจึง แต่ท่านรู้แต่ว่าสภาวะนี้ อื้อหือ มันสุขอย่างยิ่งเลยนะคะ แต่เพราะว่าต้องสอนเนี่ย ท่านก็เลย อ่ะ ยังไงก็ต้องตั้งชื่อกับมัน ไม่อย่างนั้นจะสอนคนได้ยังไงอ่ะ จะต้องบอกให้คนเนี่ยรู้สิว่าสภาวะนี้มีอยู่ ประสบการณ์นี้มีอยู่ ฉะนั้นต่อมาท่านจึงเรียกสภาวะนี้ว่าอะไรคะ อ่านค่ะ
ผ่าน
นิพพาน ซึ่งเป็นความอะไรคะ
ความสงบ
ความสงบที่เป็นอะไรคะ
วิมุตติสุข
สุข สุขอย่างยิ่ง
อย่างยิ่ง
สุขอย่างยิ่ง ฉะนั้นดิฉันก็พยายามที่จะทำให้มันชัดเจนกับคุณนะคะ ว่าวิมุตติสุขตรงนี้เนี่ยแหละก็คือนิพพาน ก็คือความสงบ เดี๋ยวมันมีอีกตัวหนึ่งนะคะ ฉะนั้นในสองวันนี้นะคะ พวกคุณนะคะกำลังเปลี่ยนสถานะของตัวเองจากขนโคมาเป็นเขาโค มาเป็นเขาโค นะคะ ก็หมายความว่าเราจะทำนะคะ ตัวหนังสือเหล่านี้เนี่ยให้มันเกิดขึ้นจริงๆข้างใน ไม่ใช่อ่านแต่ตัวหนังสือ เดี๋ยวดิฉันจะช่วยคุณนะคะ ในสองวันนี้ สี่วันนี้นะคะ ที่มาอยู่ภูเก็ตเนี่ย จะทำให้ตัวหนังสือเหล่านี้นะคะ มันกลายเป็นของจริงข้างใน ของจริงๆข้างใน พอเป็นของจริงข้างในแล้วเนี่ย เป็นความรู้จริงๆ ก็หมายความว่าทำให้นิพพานมันเกิดข้างในจริงๆ เพื่อคุณจะได้สามารถเอานิพพานเป็นที่พึ่ง ได้อย่างแท้จริง โอเคไหมคะ นะคะ ตามต่อนะ ต่อติดนะ น้องฟองฟางเข้าใจนะคะ นะ เข้าใจนะคะ เราจะทำเนี่ย เรื่องนิโรธสัจ นะคะ ให้มันเกิดขึ้นจริงๆข้างในของเรา ก็หมายความว่า ขณะนี้พวกเราเนี่ยอยู่ที่จุดกอไก่ จุดกอไก่ก็คืออะไรคะ อ่านค่ะ
กลุ้มใจ เครียด เป็นห่วง กังวล เหงา โกรธ อิจฉา กลัว ขาดความมั่นใจ
ซึ่งเป็นอริยสัจข้อที่
หนึ่ง
ข้อที่หนึ่ง ในคืนที่พระเจ้าท่านตรัสรู้ ท่านพบสภาวะที่มันตรงกันข้ามกับกอไก่อย่างสิ้นเชิงเลย ซึ่งเป็นสภาวะอะไรคะ อ่านค่ะ
หายกลุ้มใจ ไม่เครียด สุขสงบ มั่นใจไม่ทุกข์
หรือสภาวะนิพพานวิมุตติสุขนะคะ อันนี้เป็นอริยสัจข้อที่
สาม
สาม นิโรธนะคะ ฉะนั้นคุณจะเห็นว่ามีการเดินทางจากกอไก่ไปสู่จุดขอไข่ หรือจากจุดที่กลุ้มใจไปสู่จุดที่หายกลุ้มใจ นะคะ กลุ้มใจไปสู่จุดหายกลุ้มใจ และความยิ่งใหญ่ของพระพุทธเจ้าของพระศาสดาองค์นี้เนี่ยก็คือว่า ท่านไม่เพียงแต่พูดว่ามีสิ่งหนึ่งนะที่สุดยอดสวยงามนะคะ wonderful ที่ทุกคนนะนะจะต้องไปให้ถึงเพราะมันสงบอย่างยิ่งอะไรต่ออะไร แล้วท่านก็ say goodbye ไปหาทางเราเอง ท่านไม่ทำอย่างนั้น นะคะ ท่านไม่ปล่อยให้เราไปหาทางเองไหน Google ซิไปนิพพานยังไง คุณ Google ได้ไหม ถามสิริ สิรินะ ไหนปักหมุดนิพพานให้หน่อย คุณปักหมุดได้ไหมนิพพาน ไม่ได้ ตรงนี้นี่แหละ นะคะ คือความสุดยอดของพระบรมศาสดาของเราเนี่ยในเรื่องอริยสัจสี่ ท่านก็เลยเนี่ยนะคะ ให้ ให้อริยสัจอีกข้อหนึ่ง เพราะท่านรู้เป้าหมายแล้ว เป้าหมายของเราก็คือต้องการที่จะหายกลุ้มใจหรือ ถึงนิพพาน เข้าถึงวิมุตติสุข จะเรียกพระเจ้าก็ได้ ไม่ว่ากันคุณจะใช้ศัพท์อะไรก็ได้ เข้าใจไหมสัจธรรมสูงสุดเลยก็ได้แต่ตรงนี้นี่แหละคือเป้าหมายท่านก็เลยให้อริยสัจข้อที่สี่มาอริยสัจข้อที่สี่คืออะไรคะ
มรรค
มรรคหรือต้องเรียกว่า อริยมรรคมีองค์แปด อริยมรรคมีองค์แปดเริ่มต้นด้วยอะไรคะข้อที่หนึ่งคือ สัมมา ทิฏฐิแปลว่า แปลว่าอะไรคะ
ความเห็นชอบ
ความเห็นชอบสัมมาทิฏฐิตรงนั้นคือปัญญาสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะสองสองข้อนี้คือปัญญารู้ว่า ชีวิตของเราเนี่ยมีเป้าหมายที่ชัดเจนเป้าหมายที่ชัดเจนตรงนั้นก็คือช่วยให้ตัวเองหายกลุ้มใจ เห็นไหมตรงนี้เราได้คำตอบแล้วนะเรายังไม่ได้พักเบรกพักอาหารกลางวันเลยเลยนะเราได้คำตอบแล้วนะคะว่า สาเหตุที่เราเกิดมาเนี่ยตรงนี้เนี่ยก็เพื่อต้องการที่จะช่วยช่วยให้ตัวเองหายกลุ้มใจได้ หรือถึงนิพพาน นะคะในขณะนี้นี่นี่แหละ นี่คือเป้าหมายในส่วนของปัญญาสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะแล้วถ้าใครต้องการหายกลุ้มใจสิ่งแรกที่จะต้องทำก็คือว่า อะไรคะรักษาศีลอะไรดีๆทำไปอะไรไม่ดีไม่ต้องทำ นะคะเรายังต้องมีสัมมาวาจาสัมมาชีโวสัมมาอะไรแต่ละเรื่องนี้เนี่ยก็คือเรื่องของศีล แต่เรื่องของศีลเนี่ยที่จะทำให้ตัวเองเนี่ยเป็นคนดี นะคะ จะช่วยให้คุณกลุ้มหายกลุ้มใจอย่างถาวรไหม
ยัง
ยังไม่นะคะ คุณเคยเห็นคนดีมากๆแล้วถูกเอาเปรียบไหม
เคย
เต็มไปหมดเลย ใช่ไหมยิ่งสังคมสังคมบ้านเราบ้านไหนก็เหอะบางครั้งนะยิ่งคุณเนี่ยดีมากคุณโอ้คนนี้เนี่ยหลอกมันได้เอาเปรียบเขาได้ แล้วเวลาที่คุณถูกเอาเปรียบเนี่ยมันทุกข์ไหมล่ะ ทุกข์ ทุกข์จะตายคุณไม่ต้องไกลเลยนะในบ้านเนี่ยนะคะมีพ่อมีแม่มีลูกมีสะใภ้มีหลานอะไรแต่อะไรอย่างนี้เนี่ยคนเป็นแม่เนี่ยที่เป็นคนกลางเนี่ยต้องพยายามเอาครอบครัวให้มันอยู่กลมๆ กลมๆเนี่ยฉะนั้นคนเป็นแม่เนี่ยต้องกลืนน่ะ ไม่ใช่ว่าเห็นเนี่ยนะนะลูกชายลูกสาวสะใภ้อะไรทำเนี่ยอะไรพวกนี้เนี่ยแล้วชอบไม่ใช่ไม่ใช่ว่าเขาชอบทุกอย่าง แต่รู้ว่าลองพูดออกไปสิบ้านแตก พอบ้านแตกอ่ะเขาผัวเมียกันยังไงก็ลูกเราอะไรอย่างเงี้ยแล้ว อย่าพูดดีกว่า อย่าพูดดีกว่านั่นเกิดจากการกระทำของคนดีแต่เจ้าตัวทุกข์ไหม ทุกข์จะตาย ทุกข์ค่ะ นะคะ ฉะนั้นการเป็นคนดีอย่างเดียวมันไม่พอหรอกคุณที่จะทำให้คุณเนี่ยหายกลุ้มใจได้ ถ้าคุณต้องการหายกลุ้มใจคุณต้องฝึกอะไรคะ อ่านค่ะ
สมาธิวิปัสสนา
สมาธิวิปัสสนา ก็คือต้องมีสัมมาสติสัมมาสมาธิ เห็นไหมคะ ต้องมีสัมมาสติสัมมาสมาธิเนี่ย ฉะนั้นรวมกันแล้วเนี่ยนะคะ ก็เลยเนี่ยเป็นอริยมรรคมีองค์แปด เป็นทางเดินที่ยิ่งใหญ่อะต้องมีแปดข้อมารวมกันเนี่ยรวมเป็นโครงสร้างชีวิตเนี่ยของชาวพุทธซึ่งควรเป็น แต่มันหายไปหมดแล้วล่ะคุณ โอเคนะคะ ฉะนั้นในวันนี้เนี่ยในทั้งสี่วันที่ดิฉันมาอยู่ที่นี่เนี่ย ดิฉันจะเน้นเรื่องนี้ค่ะ เรื่องสมาธิวิปัสสนา ดิฉันจะให้ปัญญากับคุณ แต่ดิฉันเนี่ยเรื่องศีลเนี่ยเป็นเรื่องของคุณนะคะ ถ้าคุณอยากจะหายกลุ้มใจคุณทำอะไรดีๆทำไปอะไรไม่ดีอย่าทำ แต่ถ้าคุณไม่ต้องการหายกลุ้มใจคุณก็ใช้ชีวิตอีหลอกของแขกไป อันนี้เรื่องส่วนตัวของคุณนะคะ แต่ว่าในส่วนของดิฉันเนี่ย ดิฉันเนี่ยจะมาเน้นเรื่องเป้าหมายที่จะพาเราไปนิพพาน โดยการเนี่ยฝึกนะคะ เรื่องสติปัฏฐานหรือวิปัสสนา โอเคนะคะ เข้าใจนะนะคะ แต่เรื่องนี้ ดิฉันต้องพยายามทำให้คลิปสั้น เพราะจะได้เอาขึ้น YouTube ได้ง่าย